สาจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โพธนัง ปุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมานิมะยังพันเต มาตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสา ปฏิคันหาโต อามหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศไปให้ คุณแม่จวงแซ่ตั้ง ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ขอจงได้รับ ส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้ในวันนี้ และเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ครับขอเชิญเจ้าภาพช่วยประเคนข้าวเลยนะครับ
เน รับ เรายกถวายข้าวก่อนครับถวายข้าวก่อน อ่าโอเคอ่ารับอ่าระวางแล้วยกชนเลยครับต้อง วางชน ชนเลยชนหม้อชนหม้อ อ่า เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อ่าพอปล่อยอย่างนี้เลยครับ เนนเนนเนน พนมมือครับพนมมือ
นิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอ ภาจิตวานิโร ธันติเต สังอุปสมโมสุโข
เอา เอาพร้อมกันหน่อย หนึ่งสองสามเลย ไม่ให้โยนนะ เอาหนึ่งสองสามเอาโอเค
วริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจาตารโรธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภา รังอาภาสิเมอาภาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทาตินังทาจาปุเปขตมนุนสรังในโรนังวันตุเตภวตุสัพพมังคาราราหันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคาราราหันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัส ทาสวัสดี ภาวันตุเต ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง เมอัตตาติเม ยาติเมตาตถาเมเมตานังทักขิณา โอเมตตมโนสตังนะหิตุนังวาโสโตวายาวัญญาปริเทวนานังเมตานามาตายเอวังเอตันติยาตโยอายัญญโหตังขินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาเตตานังหิตายาตถานะโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจายังนิทัตติโตเปตานะพุทธาจักตาอุลาลาภรัญญภิกขุนังสุปฏินังตุเมหิพุทธาปันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต
ครับยกผ้าขึ้นจบเลยครับยกผ้าขึ้นจบครับ วางทับปูสายโยงครับวางทับ วางทับตรงๆครับ ด้านขวาครับ ประนมประนมมือไว้ครับประนมมือ วางเป็นเครื่องหมายบวกครับ ปล่อยนะครับแล้วก็นมมือไว้ครับ
สาลาอุปาทวยตามิโน โอปาทิตวานิรุชันติเตสังโฆปะตโมสุโข
อย่าพูดนะครับให้ญาติโยมก่อนนะครับ
อ้าว ถวายถวายถวายเลยครับถวายเลยครับ ครับ ถวายไปเลยครับวางครับถวายวางไปเลยครับยาย อ่า
ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ
อ่าแล้วนี่มา
เดี๋ยวนะครับช้าๆ สิบสิบรูปสิบรูปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ
อ้าวยกผ้าขึ้นจบเลยครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับรอผมสักครู่นะครับรอสักครู่ รอสักครู่ขยับเก้าอี้นิดนึงนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ สิบลูก ไหนครับ
ไม่เป็นไรสิบเอ็ดก็สิบเอ็ด
ครบยัง
สิบเอ็ดก็สิบเอ็ด
ไม่ฟ้ามาพอดีครับสิบก้นคือสิบ เอาคนออกแล้ว วาง ออก นะครับ เอาละครับ ฟังนะครับฟังฟังนะครับของผมอยู่ไหมนะครับยกผ้าขึ้นนะครับอธิษฐานบุญกุศลให้คุณแม่จวงนะครับ อีกผืนนึงนะครับนั่นแหละครับเสร็จแล้ววางเป็นเครื่องหมายบวกบนผ้าภูษาโยงนะครับวางเป็นเครื่องสาโยงนะครับวางเป็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วพนมมือไว้ครับ นะครับ พนมมือไว้นะครับพนมมือไว้ปล่อยว่าเลยครับปล่อยผ้าพนมมือไว้เลยครับ
วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรธันติเตสังโฆปะสโมสุโข
แล้วถวายปัจจัยนะครับพระอาจารย์ทุกรูปนะครับผ้า ญาติญาติโยมถวาย ถวายผ้าครับ ถวายผ้า ครับถวาย วางบนผ้าเลยครับปัจจัยถวายบนผ้าเลยนะครับ ครับเอาละครับทำอย่างเมื่อกี้นะครับพร้อมแล้วนะครับยกผ้าขึ้นจบอธิษฐานถึงคุณแม่จวงนะครับ เสร็จแล้ววางเป็นเครื่องหมายบวกบนผ้าภูษาโยงนะครับแล้วปล่อยแล้วก็พนมมือไว้ครับ ครับพนมมือไว้ครับพร้อมครับ
สาลาอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสัง
แล้วเอาปัจจัยวางบนผ้าเลยครับเอาปัจจัยวางบนผ้าเลยครับแยกออกไปครับปัจจัยวางบนผ้าเลยครับนะครับตรงไปเลยครับปัจจัยวางบนผ้าเลยนะครับอ่านะครับปัจจัยวางบนผ้าเลยครับโอเคนะครับ ครับ ท่านอาจารย์ครับรับผ้ากลับด้วยนะครับ นะครับ เสร็จแล้ววางเป็นเครื่องหมายบวกเป็นผ้าภาษาโยงนะครับแล้วพนมมือไว้ครับ
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปตโมสุโข
อาจารย์ทุกท่านนะครับรับผ้ากลับด้วยครับฟ้าเอาเอาดอกไม้นะครับ ปัจจัยนะครับปัจจัยนะครับวางบนผ้านะครับเอานะครับวางบนผ้านะครับขออีกครั้งนะครับ เดี๋ยวคู่นะครับสักครู่นะครับ นะครับทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมนะผ้าจบไปนะครับนะครับเสร็จแล้ววางเครื่องหมายบวกนะครับ นะครับแล้ววางเครื่องหมายบวกพนมมือไว้นะครับ ปล่อยมือเลยครับพนมมือครับ นะครับเอาผ้าขึ้นจบนะครับอธิษฐานคุณย่าจวงนะครับ เสร็จแล้ววางเป็นเครื่องหมายบวกบนผ้าภูษายงนะครับวางเป็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็พนมมือไว้ครับ ยับยับนะครับพนมมือไว้ ครับแล้วเอาปัจจัยถวายกับพระอาจารย์นะครับอาจารย์เป็นคนเอาผ้ากลับไปได้เลยครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุป สุโข
ถวายปัจจัยเลยนะครับ นะครับ ครับ วางเป็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วปล่อยมือนะครับพนมมือไว้อ่า
สาลาวาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปตโมสุโข
ถวายปัจจัยก่อนนะครับถวายปัจจัยก่อนนะครับถวายปัจจัยก่อน ถวายปัจจัยก่อนนะครับ นะครับ ครับท่านบอกแล้วครับ ไปนะครับนะครับ เอาละครับ
มุกกระลุกก็ทีสิ
นะครับทำเหมือนเดิมนะครับพนมมือแล้วว่าเครื่องหมายบวกนะครับคุณแม่จวงนะครับคุณย่าจวงนะครับ นะครับนะครับพนมมือไว้นะครับ
จับผ้าครับ
จับผ้าไว้ครับ
จับผ้าครับ จับผ้าครับ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ถวายปัจจัยพระอาจารย์ทุกรูปรูปเลยนะครับ นะครับ เอแล้วมันไหมครับ โอเครับอาจารย์รับผ้ากลับไปได้เลยนะครับนะครับระวังผ้าภาษาโยมเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ครับแล้วถวายปัจจัยกับพระอาจารย์ทุกรูปเลยนะครับ ถวายปัจจัยเลยนะครับถวายปัจจัยก่อนนะครับ
เอาเปลี่ยนมามาเปลี่ยนมามาด้วยเลยครับ
พระอาจารย์ทุกรูปนะครับรับผ้ากลับไปด้วยนะครับถวายผ้านะครับ
เห็นไหมรูปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านยังไม่เกี่ยวท่านยังไม่เกี่ยวอ่ะ ครับยกพระอาจบนะครับอธิษฐานแล้วก็วางสายโยงไว้ นะครับแล้วนะครับแล้วพนมมือไว้นะครับพนมมือไว้
ไม่อยากถวายกันเลย
พระสงฆ์ไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถวายกับปัจจัยกันดิ
ครับปัจจัยนะครับ
เนนน
วางไว้เลยตรงนี้ ไว้มือจบ
เนนกับน้อย นึกว่าเมาไปแล้ว
ถวายให้หมดนะครับถวายให้หมด ข้างเลยครับ ข้างนี้ ลูกนึงขออีกลูกหนึ่งลูกนะ อะไรนะนั่นไง นั่นแหละเหลือแค่นี้แหละครับหมดแล้ว ครับโอเควางนะครับวางเครื่องหมายบวกพระพุทธาโยง เดี๋ยวเราผู้ใหญ่ใช้นะครับปล่อยมือไว้ครับ ปัจจัยครับปัจจัยอย่าลืมถวายปัจจัยพระอาจารย์ทุกรูปนะครับ